สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย ธรรมชาติน่ารู้นั่นเองค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องภัยธรรมชาตินะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ภัยธรรมชาติก็คือ ผลกระทบนะคะที่เกิดอันตรายจากธรรมชาติค่ะทำให้เกิดผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ซึ่งธรรมชาตินะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันออกไปค่ะ เช่น ภัยธรรมชาติที่เกิดจากดินนะคะ ก็จะได้แก่แผ่นดินไหวค่ะ ดินถล่ม แล้วก็ภัยแล้งนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ภัยธรรมชาติที่เกิดจากน้ำค่ะ ก็จะได้แก่อุทกภัย หรือที่เราเรียกว่าน้ำท่วมนั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสึนามิค่ะเด็กๆ ภัยธรรมชาติต่อไปนะคะ นั่นได้แก่ลมค่ะ นั่นก็คือวาตภัยหรือว่าพายุค่ะ และภัยธรรมชาติสุดท้ายนะคะเด็กๆ เกิดจากไฟค่ะ ก็จะได้แก่อัคคีภัย หรือที่เราเรียกว่าไฟไหม้นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างนะคะ การเกิดภัยธรรมชาติมา 2 ตัวอย่างให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ การเกิดภัยธรรมชาติตัวอย่างแรกนั่นก็คือ การเกิดพายุค่ะ สาเหตุที่เกิดพายุนะคะ ก็เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าค่ะทำให้โลกของเรานะคะ ร้อนขึ้นค่ะทำลายชั้นบรรยากาศ อากาศแปรปรวนทำให้เกิดพายุนั่นเองค่ะ และวิธีการป้องกันการเกิดพายุนะคะเด็กๆหนึ่งเลย เด็กๆนะคะ จะต้องช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ ปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็2ค่ะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า และสุดท้ายนะคะเด็กๆ ไม่เผาขยะนั่นเองค่ะ แค่นี้นะคะ โลกของเราก็จะไม่ร้อนแล้วก็ไม่เกิดพายุแล้วค่ะเด็กๆ ตัวอย่างการเกิดภัยธรรมชาติตัวอย่างที่2นั่นก็คือน้ำท่วมค่ะ สาเหตุก็เกิดจากการตัดต้นไม้ค่ะ และเมื่อมีฝนตกหนักใช่ไหมคะ น้ำก็จะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นค่ะ ดินก็จะไม่สามารถดูดซับน้ำไว้ได้ทั้งหมด เพราะไม่มีต้นไม้คอยช่วยดูดซับน้ำไว้ใช่ไหมคะทำให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีการป้องกันการเกิดน้ำท่วมค่ะ เราก็ต้องไม่ตัดไม้ทำลายป่านะคะ แล้วเราก็จะต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ขึ้นมาทดแทนค่ะ และที่สำคัญเลย ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าภัยธรรมชาติมีอะไรบ้าง สาเหตุแล้วก็วิธีป้องกัน เด็กๆก็สามารถช่วยโลกของเราได้นะคะ โดยการไม่ตัดไม้ทำลายป่า ช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปค่ะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ให้เด็กๆเปิดหนังสือให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ ภัยธรรมชาติที่เด็กรู้จักคืออะไร ควรป้องกันอย่างไร สังเกตภาพและสนทนาร่วมกัน สังเกตภาพและสนทนาร่วมกัน เด็กๆลองมาสังเกตรูปภาพที่เด็กๆเห็นอยู่ เด็กๆลองทายสิคะว่าภาพนี้คือเหตุการณ์อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมนั่นเอง เห็นไหมคะ น้ำได้เข้าท่วมนะคะ บ้านเรือนเกิดความเสียหาย แต่เอ๊ะ แล้วน้ำท่วมเนี่ยเกิดจากอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ น้ำท่วมนะคะ สาเหตุก็เกิดจากฝนที่ตกหนักค่ะ แล้วก็ตกกันเป็นเวลานานๆค่ะ ต่อเนื่อง ก็เลยทำให้น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมเนี่ยมีหลายสาเหตุเลยค่ะเด็กๆ น้ำท่วมบางที่นะคะ ก็อาจจะเกิดจากน้ำป่าไหลหลากค่ะ ถ้าบ้านเรือนของใครนะคะ ที่ปลูกใกล้ๆกับภูเขาใช่ไหมคะ ก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมได้นะคะ เนื่องจากนะคะ ฝนถ้าเกิดว่าตกหนักๆเป็นเวลานานๆค่ะ น้ำก็จะสะสมปริมาณมากๆนะคะ จนทำให้พื้นดินแล้วก็ต้นไม้ค่ะ ดูดซับน้ำไม่ไหวค่ะ ก็เลยไหลลงมาค่ะ ท่วมบ้านเรือนของเรานั่นเอง บ้านเรือนก็จะพังเสียหายได้นะคะ และเหตุการณ์นี้นะคะก็คือน้ำป่าไหลหลากค่ะ หรือที่เราเรียกว่าภัยจากธรรมชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูคำสั่งที่2เด็กๆอย่าลืมใช้นิ้วชี้แล้วก็อ่านตามคุณครูนะคะ ระบายสีภาพการช่วยป้องกันภัยธรรมชาติ ระบายสีภาพการช่วยป้องกันภัยธรรมชาติ เรามาดูที่รูปแรกค่ะ จะเป็นรูปผู้ชายใช่ไหมคะกำลังลักลอบค่ะเด็กๆตัดต้นไม้ค่ะ เพื่อนำไม้นะคะที่เขาได้ตัดค่ะนำไปขายนั่นเอง รูปที่2ค่ะจะเป็นรูปการ
ปลูกต้นไม้ค่ะ โดยที่กำลังเข้าโครงการนะคะ ปลูกป่านั่นเองค่ะ การปลูกต้นไม้มีประโยชน์หลาย ๆ อย่างนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นให้ร่มเงาใช่ไหมคะบังแดดให้เกิดความร่มรื่นค่ะ และการปลูกต้นไม้นะคะเด็กๆ ยังจะช่วยคายออกซิเจนนะคะทำให้เราเนี่ยได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นั่นเองค่ะ และในคำสั่งนะคะเขาให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพการช่วยกันป้องกันภัยจากธรรมชาติ เด็กๆว่าเราควรจะระบายรูปไหนดีคะ ระหว่างรูปแรกค่ะ เป็นการตัดไม้ทำลายป่า เห็นไหมคะ และรูปที่2ค่ะ เป็นการช่วยกันปลูกป่า รักษาธรรมชาติไว้ใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะเลือกรูปไหนดีคะ เก่งมากค่ะ เราก็จะต้องเลือกรูปที่2ใช่ไหมคะ โดยการเข้าโครงการปลูกป่าช่วยกันรักษาธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะระบายที่รูปที่2ให้เด็กๆนะคะ เตรียมสีขึ้นมาแล้วเราไประบายสีกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการระบายสีเห็นไหมคะ เราจะเลือกระบายสีแค่1รูปนะคะ เพราะว่ารูปแรกจะเป็นการตัดต้นไม้ทำลายป่านะคะ และรูปที่2ก็จะเป็นการปลูกต้นไม้ค่ะ เพื่อป้องกันภัยจากธรรมชาติ แล้วก็ยังรักษาธรรมชาติด้วยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะระบายแค่รูปเดียวนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกทักษะกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ด้วยนะคะ
เมื่อเด็กๆนะคะทำแบบฝึกทักษะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งเป็นรูปภาพนะคะ เข้ามาในไลน์กลุ่มของน้องอนุบาล คุณครูแล้วก็เพื่อนๆรอชมอยู่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ